นี่ทุกคน เบิกกำลังแบบอ่อนๆเลยนะแซ่บอยู่นะ ว้าว นี่ทุกคนได้มาแล้วที่น้องเก๋ไปเก็บมาได้แบบติ่มกระชามเลยวันนี้สิมา ต่อยก้นหอยนะทุกคนก้นหอยขมวันนี้คือแบบมะเยอะแน่ หน่อยเยอะแน่เนาะ นี่ เอาเราต้องล้างก่อนบ่เอ้ย ล้างก่อนก็ได้แกงหอยตัดก้นมาพี่พี่สำหรับน้องเก๋หาแซ่บสุดเลยได้เพราะว่าเราบ่ใส่มีจิ้มก็ได้ สบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพอกับน้องเก๋แล้วเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ เฮาโคคือเก่าว่าสินึ่งข้าวยามแลงทุกคนแล้วก็มื้อนี้มีเมนูเฮ็ดกินแกงหอยขมนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำเดียวนะทุกคน มื้อนี้เฮาสิแกงหอยขมกับนึ่งข้าวทุกคนข้าวก็ มื้อนี้เฮาสิอุ่นแต่ข้าวเย็นเนาะเพราะว่าข้าวยังเหลือหลายหลายอยู่ นี่เฮาสิมาดังไฟกันก่อนนี่ก็คือสิดังเสื้อเตาจ้ะทุกคน ดังเสื้อเตาเอาเนาะดังถ่าน นี่ฟันไม้อ่อยคือเก่าวิธีกา ไม้อ่อยเฮาก็มีอยู่แล้ว ว้าว ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนทำมานึ่งข้าวกันเนาะ สิมาเซอร์ข้าวเย็นจังเลยทุกคนแต่ว่าแบบ มันกามโหดนะข้าวที่เรานึ่งมื้อเช้านี่เราก็เลยขูดก่อน อือฮึ ตัวนี้ก็เคี่ยนมันติดอันนั้นแล้วทุกคน ข้าวกระแดง ว้าว ข้าวเย็นเฮานะยังเต็มติ๊บทุกคนแต่เลยว่าบ่ได้เสิร์ฟข้าวอันนี้หลายเนาะได้เสิร์ฟข้าวมาหลาย ฮะ ข้าวเย็นเต็มติ๊บตรงนี้เลยทุกคน ไม่ได้หาเธอ อยู่บ้านเฮาอาหารหลักก็สิเป็นข้าวเหนียวนะทุกคน ว้า
ไม่รู้นะแม่มึงไอ้โง่นะ
โง่สิแล้วพอ
ไม่รู้นะ
เอาได้ได้ได้น้องบ่พอ
ได้ก็เรื่องเลย ได้ก็ต้อง ปะได้
นี่ทุกคนข้าวสุกแล้วจ้า
เดี๋ยวนี้มันหมดนั่นน่ะยามาชื่อแล้วลูก
อุ้ยเชื่อมุกกระสอบแล้วเอาได้มามุกกระสอบมาบ่ว้าว ได้เข้าห้องน้ำอีแล้วหอมนี้เนาะ
น้ากระตานี่
กับดักแล้ว
กระตาไปปลาเลย
ขอบคุณค่ะพ่อบอกเข้าสำนีนี่พอ ฮะ จ้าเอ้ยพ่อบอกเข้าสำนีทำบรินั้น ถั่วข้าวเย็นเมื่อเวลานี้
ขอหอยมีก้นพอ หอยมีก้น นะตู้มันต้อยเลย
แล้วเขาหาตัวซอยมือกี้นี่นะ
โอ้ยจนกินมดเลยกะ
จ้า
คนมากินมดเขาไหน
ข้าวเย็นทำมือได้นี่
หาทำจะกินมดเนาะ
ฮะ นี่ทุกคนน้องเกดสิพาไปเก็บผักอีเลอร์ซึ่งอยู่ตอนหน้านี้แหละเนาะเขานึ่งเข้าแล้วแล้วเขาสิมาเก็บเอ็ดกินได้บัดนี้ เอ็ดกินยำคำเด็ดกันเนาะทุกคน ว้าว ผักอีเลอร์อยู่นี่ ว้าวอู้ เจ๊ มาน้อยให้พ้นอ่ะ นี่ทุกคน เบิกกำลังแบบอ่อนๆเลยนะแซ่บนี้ ว้าว ผักอีเลิศก็เยอะทุกคนเลย บ่ยังมีไปเลยยามนี้ ฮะนะได้แต่เบอร์จิกๆเบอร์น้อยๆนึง
โอ้คืองามเถอะล่ะ
พี่เด้อ
ไปกินนุ่มนี่ก็ไปไปสั้น
ไปเซอร์ สัญญา นี่ทุกคนได้มาแล้วเนาะวันนี้เราจะมาตัดก้นหอย จะมาตัดก้นหอยกันต่อค่ะ นี่หอยกระติ่มนี่เลย ว้าว มีแต่น้อยเยอะๆทุกคน
โอ้วาสนา
วาสนา
เอ้ยโชนนุ่งโชนนี่คือตัวนั้นเนาะคือตัวน้อยเนาะ
เออ
มันหัดคือน้อยแต่น้องเยอะสิ เยอะคน
นี่ทุกคนได้มาแล้วที่น้องเก็บไปเก็บมาได้แบบติ่มกระซามเลยเป็นยังสิมาต่อยก้นหอยกันทุกคนก้นหอยขมมันนี้คือแบบมะเยอะแน่ หน่อยเยอะแน่เนาะ นี่ โอ้ยเราต้องล้างก่อนบ่เอ้ย ล้างก่อนก็ได้เนาะ อ่ะเปิดให้ได้ใดนะยายคนสวย
อืมมันจะไปล้างต้อยก้นมาแล้วจะไปล้าง ไม่ต้องเอาตัวนั้นตื่นเอาพาเดินต่อยเนี่ย
เอาตัวเลย พาก็ได้
พอขึ้นมาเอาหลายๆหอยเนาะ
ฮะ
พอขึ้นมาเอาน้ำเหล้าหลายๆเนาะเต็มกระสอบนึง
เอา เราไปขายวะเนาะ เอาเต็มนี่ก็เป็นเพื่อนเนาะ <laughs> นี่ทุกคน แกงหลายป่ะยายสุดก้อนพันหอยอันนั้นมันอันนั้น หอยมันโฮด
หาหน่อยอันนั้น ตรงนี้ก็พอแล้วหลายพอแล้วมั้ง
หลายโพดบ่ หลายคนอยู่ในแม่ก็กินแบบนี้ ได้นะ มาตัดก้นหอยน้ำเดียวพี่พี่
กินลับเท่าเลยเนาะ
นี่
เท่า
หาเท่าว่าไม่บ่ยามนี้นะ ไม่ยาย
โอ้ย
เยอะได้เฮากะ
มาซื้อแล้ว
สัญญา เอ้าบ่ข้างตัวนี้ออกก่อนเสื้อไหมเลย อยู่ดีๆขึ้นมาจากไหน ย้อนกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งหลัก เห็นบ่หอยนี่ ว้าว พี่พี่พูดเลยเคย แกงหอยตัดก้นมาพี่พี่สำหรับน้องเก๋หาแซ่บสุดเลยได้เพราะว่าเราบ่ใส่เมจิ้มก็ได้ ไป ก้นบ่แหลมหน่อยนี้พัน เออหอยก้นปูก็มี
หมดได้จนแดดบน
ฮะ
ดงดิง
จงเพื่อนนะลูก
ดงแดด
ก็มามีไปก็มามีนี่ก็เดี๋ยวเขาตู้ อืม พามันมีแต่ห้าวอันนี้น่ะ เนี่ยน้ำไปเสือแล้ว เขาอยู่ตัดเนี่ยเนาะ อืม ดีดีๆ มาสัก นะ กับ อืม คือ คือตัดเนี่ยแทตอนนี้ หอยขม พอดีข้ามทุกคน มาพอดีข้ามเลย อืม นี่ทุกคนตอนนี้เฮาสิมาแกงหอยกันเนาะเพราะว่าตาป่นหอยแล้วแล้ว
ได้เบอร์
ล้างก่อนสิแกงหอยคำแพง ยับยับยับมันสิเปิดนี่ ยับแล้วยับ เอาได้ เป๊ะได้ตัวนะ ตัวสิเป๊ะได้ เอาสลิน เอ้ย คำแพง ไปเกือบเขิงหม้อนะทุกคน นี่เฮาสิมาตำอันนี้ ตำผักนางเลิศหรือเบอร์ข้าวผู้ เลือกแกงหอยมันจังได้แซ่บๆ นี่เราก็เสิร์ฟเป็นเบอร์นะทุกคนมันจังอร่อยเนาะ นี่ลงไปเลยเสิร์ฟเมอร์ตีเลยทุกคน ตามด้วยข้าวเบื่อค่ะ เสิร์ฟหลายก็แซ่บหลายข้าวเบื่อมันปุดๆนะแซ่บ เรามาเป็นห้าวเนาะทุกคน พริกข้าว เผ็ดแห้งบ่ พริกแห้ง นี่ลืมเบอร์เบิ้ง อันนี้คือล้นโคกเลยทุกคนเขาเบอร์ฮะนะเขาเบอร์กับเบอร์พักอันนี้นะผักคำพูนะ นี่ทุกคนน้องเกตำข้าวเบอร์แล้ว แล้วแล้วเนาะสิเอิ้นว่าข้าวเบอร์บ่เลยนะเลย เพราะว่าตำเสื้ออันนี้เอาผักนางเลิศเนาะทุกคน นี่ <coughs> สิมาเสื้อหม้อกันเลยจ้าเห็นหม้ออยู่บ่ทุกคน
ถึงเฮาอันนี้ดอก
ว้าว เราก็มาเสิร์ฟผงชูรส สูตรแกงหอยเฮามานี้เนาะผงชูรสค่ะ แล้วก็เกลือหน่อยนึงจ้ะทุกคน นี่ แล้วก็ปลาร้าแซ่บๆอือหือ
จะเป็น
ว้าว นี่ทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหัวสีคือทุกคน เฮาสิเสิร์ฟเครื่องปรุงทุกอย่างแล้วเนาะเพราะว่าหอยนะเฮาค้างเสิร์ฟไฟหน่อยนึงเฮาสิปรุง ปลาหึงแล้วมันสิจ้อย แล้วก็ตามด้วยผักอีตู้สุดท้ายแล้วค่ะ นี่อีตู้ลงไปหม้อนี่ นี่เต็มหม้อเลยทุกคนไปไปค้างไฟกับมันนี่ เติมน้ำหน่อยนึงเนาะทุกคนแล้วแต่ความมากของมันเลย
ยานหุ่นของเกิดนี่กับมีเหตุไม่นานกันเลย แม่ เชิญไปเลยนะ
เพื่อนะโมงครึ่ง
เอามากุ้ม
ตอนนี้ค้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ ไฟก็แบบฟุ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 บอยู่เลยเนาะ
อู้ สีแห้งแล้วแห้งเนาะ
เมื่อเอาฝาหม้อมากบปะ หม้อไฟกลาง
อือหือ
อ่ะผู้ช่วย น้องเก๋
ฮักก็กินหูมัน เป็นจะแซ่บก็แล้วมันอืดเวอร์อีเมเท่า ลาคันจะกินอันแซ่บแล้วเป็นเท่าก็เล็กน้อยละ นะเนาะ ละ
ฮะ เลยคะ
ว่าคันจะกินอันแซ่บแล้วเป็นผู้เฒ่าก็เล็กน้อย
ผู้ห้ามละบอกกิน
อืม
ผู้ห้าม เอิญเขาบอกเขาบอกอันนี้เขาจะมีเรื่องแล้วก็นะ
ฮะ
โอ้ได้แล้วเนาะตอนนี้ก็ชุบเป็นที่เรียบร้อยละข้าวซิมาตักแกงหอยกินกันเนาะทุกคน นี่จามบักเยอะเลย นี่อาหารแรกเราทุกคนมานี่ ว้าว อืม ไปนะทุกคน เมนูแกงหอยถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่ทุกคนไปกินข้าวน้ำน้องเก๋เด้อทุกคนเด้อทุกคนเลยจ้าป่าน้องเก๋ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่ๆเด้อกะสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้จ้าท่านผู้เริ่มมากกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องได้โดยการบอกกดข้ามโฆษณาจ้า